ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของปู่ศรีสะเกษต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมือวันจันทร์เนาะพี่น้อง วันจันทร์ที่ยี่สิบสามกันยายนหกเจ็ด ลาวพัฒนาออก สี่เก้าสองเจ็ดศูนย์สาม ครับเลขล่างก็ออกสองเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับของปู่ศรีสะเกษงวดที่ผ่านมาพี่น้อง เข้าตัวกลับเด้อพี่น้องเด้อ บ่ครับ วันจันทร์ที่ยี่สิบสามกันยายนสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษ บนล่างวิ่งลูดสามกับห้าเน้นที่สามพี่น้อง แต่ว่าหลักสามปูเน้นแค่สามศูนย์กับสามหนึ่งเท่านั้นนี่พี่น้อง ครับสามศูนย์เข้าเนาะพี่น้องเนาะเลขออกศูนย์สาม เข้าตัวกลับนะพี่น้อง ครับผู้ใดกลับตัวไว้ก็ได้โชคมานกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับ มื้อนี้ปู่เพิ่นส่งมาให้แล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะครับเนาะกับลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษนะครับ อ่ะไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับชัดเจนบ่พี่น้อง วันพุธที่ยี่สิบห้า เสียงรบกวนในเด้อพี่น้องเด้อพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยอะไร ข้างบ้านเขาเจ้าทำงาน ครับเจียเล็กดังแก๊ดแจ๊ดแจ๊ดแจ๊ดอยู่นี่ ครับ ครับบนล่างวิ่งรูดห้ากับหกพี่น้อง ห้ากับหกเน้นที่ห้านะครับ ครับส่วนชุดวินนะพี่น้องเนาะ ชุดวินสี่ห้าหก แปดเก้าศูนย์ ครับ ชัดเจนนี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับมาเบิ่งปูจับคู่ได้พี่น้องเด้อ ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ นะครับ หกศูนย์ หกเก้า หกสี่ นะครับ สี่ศูนย์ สี่แปด สี่เก้าโอ้เก้าชุดเก้าหางพี่น้อง ครับกับมีเน้นนะพี่น้องเนาะปูเพิ่นเน้นให้ ห้าแปด ห้าศูนย์ หกสี่ สี่ศูนย์นะครับ ครับมีตัวกัน กันเบิ้ลกันเป่านะพี่น้องเอาไว้ข้างๆนะพี่น้องแล้วมีเลขสามตัวอยู่ ครับกันสี่สี่แปดแปดนะพี่น้อง ครับ ครับวันนี้มีเลขสามตัวนั่นพี่น้อง ห้าสามห้าแปด เก้าหกศูนย์ สามห้าศูนย์ เก้าสี่ศูนย์นะครับ ครับเน้นสองหางพี่น้อง ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับไล่ตาบอพี่น้อง <laughs> เอาพ่อแต้มก็จะให้เบิ่งตามนี้ได้อพี่น้องเด้อเนี่ย ครับปู่เพิ่นส่งมาให้เนาะครับเนาะปู่ศรีสะเกษกลับตัวด้วยปู่ว่า เอาแต่ตัวเน้นนะพี่น้องเนาะห้าแปดห้าศูนย์ หกสี่สี่ศูนย์ ครับเลขสามตัวกะสามห้าแปด ตัวเน้นเก้าสี่ศูนย์ตัวเน้นนะพี่น้องเนาะกันสี่สี่แปดแปดไว้นำพี่น้อง ครับ เอาชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วขอให้ปังๆอีกพี่น้อง อย่าลืมคือปู่วานล่ะพี่น้องกลับตัวไว้นำได้อพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดเนาะครับเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้องเอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม